การจัดรูปแบบโดยใช้ Style หรือว่าลักษณะนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้เราสามารถจัดเอกสารได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ แค่นำเคอร์เซอร์ไปวางไว้ตรงจุดที่เราต้องการ แล้วก็เลือกลักษณะที่ต้องการนะครับ เอกสารก็จะมีรูปแบบตามที่เราถูกจัดไว้นะครับ ซึ่งการจัดไว้ลักษณะนี้เนี่ยเนี่ยนะครับ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคตนะครับ ซึ่งถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงลักษณะใด ๆ เอกสารที่ใช้ลักษณะเดียวกันหรือ Style เดียวกันเนี่ยก็จะถูกปรับปรุงทั้งหมดโดยอัตโนมัติทั้งเอกสารไม่ว่าจะมีกี่หน้าก็ตามนะครับเอามามาดูตัวอย่างอันแรกเลยแล้วกันนะครับ สมมุติมีข้อมูลอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับ เยอะแยะเลยนะครับนะครับ จะทำอย่างไรดีนะครับ เพื่อจะจัดได้รวดเร็วมากกว่านี้ อันดับแรกเลยลองสังเกตดูว่าทุกอันนะครับ จะมีรูปแบบหรือลักษณะเป็น normal นะครับ normal อยู่บนนี้นะครับนะนอกเหนือจากนั้นก็จะมี title มี heading หรือหัวข้อระดับ หนึ่ง ระดับ สอง ระดับ สามอ่ะเรามาลองดูนะครับ ถ้าเนื้อความเปล่าๆเราใช้เป็น normal นะครับ แต่ตรงนี้คือเรื่องใหญ่เลยนะครับ คือข้อมูลสำหรับสร้างเว็บเพจอย่างนี้นะครับ เราจะระบายคลุมหรือไม่ก็ได้ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยลองเลือก title ปึ๊บเราก็จะได้เป็น title นะครับ ตรงนี้ถ้าอยากจะให้เป็นข้อความเน้นๆนิดนึง มันก็จะมีเป็น subtitle เป็นอย่างอื่นก็มีนะครับ เราก็เลือกที่เราต้องการแล้วก็คลิกไปนะครับ หัวข้อตรงนี้เป็นหัวข้อใหญ่นะครับ เราก็เลือก heading หนึ่งนะครับ สายพันธุ์แมวนะครับแมวเปอร์เซียก็เป็น heading สอง ก็ระดับที่สองเห็นไหมครับนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ส่วนตัวนี้เป็น normal นะครับ ก็คือตัว paragraph ธรรมดานั่นเองนะครับ นี้ถ้าเลือกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวข้อย่อยที่อยู่ในแมวเปอร์เซีย ผมขอใช้เป็น heading สาม ก็แล้วกันนะครับทีนี้พอขึ้นตัวใหม่ American Shorthair เป็น heading heading หนึ่งนะครับอขอโทษ เป็น heading สอง นะครับตัวนี้ก็เป็นหัวข้อย่อยก็เป็น heading สาม นะครับ การเลี้ยงดูก็เป็น heading สาม นะครับ ขึ้นตัวใหม่ก็กลายเป็น heading แมวตัวใหม่ก็เป็นอะไรครับเป็น heading สอง อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะถูกจัดลักษณะขึ้นมานะครับเห็นไหมตัวนี้ลืมใส่ไปตัวหนึ่งนะครับ ไม่ไม่ระบายก็ได้นะครับ ไม่คุมก็ได้นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รูปแบบของเอกสารที่มันดูจัดง่ายได้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ คราวนี้ถ้ารูปแบบที่มีอยู่ให้เนี่ยนะครับที่มีให้มันไม่ได้ตอบโจทย์ของผู้ใช้นะครับ ผู้ใช้ก็สามารถที่จะใช้ heading ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ จัดเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อย่างเช่น ตรงนี้ผมไม่ชอบฟอนต์นี้ ผมก็เปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นศาสตร์ไทยสารบัญนะครับ สารบัญอาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนิดนึงสำหรับ heading หนึ่งตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เมื่อเราปรับปรุงเองได้แล้วนะครับ ก็ยังเป็น heading หนึ่งอยู่นะครับ เราสามารถเก็บ heading ตัวตัวที่เราปรับปรุงนี้ไว้นะครับ เอาไปปรับให้กับ heading หนึ่งได้ เพื่อนำไปใช้ในจุดต่อไปในอนาคต เราคลิกขวานะครับที่นี่ แล้วก็อัปเดต heading หนึ่งให้เป็นรูปแบบนี้นะครับ เป็นรูปแบบใหม่นะครับ เพราะฉะนั้น heading หนึ่งของเราก็จะเป็นรูปแบบใหม่แล้วนะครับ ต่อไปเราจะไปใช้ heading หนึ่งข้างล่างนะครับอลองดูซิมีข้อมูลที่เป็นตัวนี้อีกไหมนะครับอ่าทีนี้ผมต้องการให้ตัวนี้เป็น heading หนึ่งนะครับ ผมก็เลือก heading หนึ่งปึ๊บก็จะตรงตามรูปแบบที่เราเก็บไว้ตั้งแต่แรกด้านบนเห็นไหมครับ ก็เป็นรูปแบบเดียวกันอ่าแต่ถ้าตรงนี้ผมอยากจะเปลี่ยนอีกลืมใส่ตัวเข้มนะครับ ก็เลือกให้เป็นตัวเข้มอพอเปลี่ยนตัวเข้มเสร็จ heading หนึ่งเราไม่ได้ปรับปรุงใช่ไหมครับอลองไปดูข้างล่างซิตัวนี้ก็ยังไม่ได้ปรับปรุงนะครับ ทีนี้ผมจะกลับไปปรับปรุงก่อน ดูซิว่า heading หนึ่งที่มันใช้เหมือนกันจะตามไปไหมนะครับ ก็คลิกขวาโทษครับข้างบนนะครับ คลิกขวา อัปเดต heading หนึ่ง to match selection นะครับ เรียบร้อยนะครับ พอจัดเรียบร้อยนะครับ เลื่อนไปดูด้านล่าง อะไรก็ตามที่ใช้ heading หนึ่งเช่นกันนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนให้เป็นรูปแบบเดียวกันเปียบนะครับ กลับไปดูตัวอื่นบ้างนะครับ ตัว heading สอง ครับ ตัวนี้ของเราเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ บังเอิญเราไม่ต้องการสีเขียวนะครับ เราลองเปลี่ยนให้เป็นอย่างอื่นดูบ้างอ่ะนี่ถ้าเปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับ เราก็เปลี่ยนสีใช่ไหมครับ เปลี่ยนสีเป็นสี สมมติเป็นสีส้มแล้วกัน เมื่อเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ ตรงนี้พอขึ้นแมวตัวใหม่เห็นไหมครับ ก็ยังเป็น heading สอง ตัวนี้ก็เป็น heading สอง เช่นกัน แต่เราต้องการให้ทุกตัวที่เป็น heading สอง เปลี่ยนตามตัวสีส้มตัวนี้หมด เราก็คลิกขวาไปที่ heading สอง ครับ แล้วก็อัปเดต เมื่ออัปเดตเสร็จลองเลื่อนไปดูด้านล่างนะครับ ตัวที่เป็น heading สอง ก็จะถูกเปลี่ยนเป็นสีส้มเหมือนกันทั้งเอกสารนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเอกสารแบบนี้ มีหัวข้อแบบนี้จำนวนมาก เราสามารถจัดรูปแบบที่ตัวใดก็ได้ แล้วมีการปรับปรุงนะครับ พอปรับปรุงเสร็จเอกสารที่ใช้สไตล์หรือลักษณะตัวที่เรากำหนดไว้ก็จะเปลี่ยนตามโดยอัตโนมัตินะครับ อ่าลองดูดูอีกอันหนึ่งก็คือเปลี่ยนตรงลักษณะ heading สาม ตัวนี้นะครับ ลองเปลี่ยนดูนะครับอ่าสมมติตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็แล้วกัน เปลี่ยนเป็นสีเขียวเปลี่ยนฟอนต์ด้วย อ่าเมื่อเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ เราก็ไปปรับปรุงที่อะไรครับ อัปเดต ปรับปรุงปุ๊บสังเกตเห็นเลยใช่ไหมครับว่าตัวอื่นเนี่ยก็จะเป็นตามเลยนะครับ ลองปรับเป็นตัวเข้มดูนะครับ แล้วก็คลิกขวาอัปเดต ตัวอื่นก็จะเป็นรูปแบบนั้นๆตามไปหมด โดยที่เราไม่ต้องไปตามปรับในทุกๆส่วนของเอกสารนะครับ ถัดไปลองเปลี่ยนที่ paragraph ดูบ้าง ที่ paragraph เรายังไม่ได้ย่อหน้านะครับ ถ้าเราต้องการจะย่อหน้าใหม่ เรากดแท็บไปแบบนี้นะครับ ตัวนี้คือส่วนของ normal นะครับ ถ้าเราต้องการจะสร้างเป็นตัวใหม่ก็สามารถทำได้นะครับ แต่ถ้าไม่ไม่ต้องการก็ไม่เป็นไร ตรงนี้ถ้าเกิดว่า เราต้องการที่จะทำให้มันเป็นให้ normal เนี่ยเป็นรูปแบบแบบนี้ เราก็อัปเดต normal นะครับ ให้เป็นรูปแบบแบบนี้ พอปรับทั้งหมดนะครับ ทุกตัวก็จะกลายมาเป็นลักษณะแบบนี้หมดทางเอกสาร โดยเราไม่ต้องไปนั่งปรับทีละบรรทัดไอทีละพารากราฟนะครับนะเพราะฉะนั้นการสร้างเอกสารหรือปรับปรุงเอกสารโดยใช้อะไรครับ โดยใช้ตัวสไตล์หรือลักษณะเนี่ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากให้ไปลองฝึกใช้ดูนะครับ